ครับ ถ่ายขายมอเตอร์ นะครับ เอาอินเวอร์เตอร์มาประกอบร่วมนะครับ เป็นมอเตอร์สามแรง ยี่ห้อโตชิบ้านะครับ ญี่ปุ่นนะครับ เป็นชนิดสามเฟสนะครับ เป็นชนิดสามเฟสสามแรงม้านะครับ จากญี่ปุ่นเลยนะครับ ผลิตจากญี่ปุ่น ผมจะใช้อินเวอร์เตอร์ป้อนนะครับ โดยการเสียบไฟบ้านนะครับ ดูว่ามอเตอร์เขาจะหมุนนิ่ง หมุนเสถียรไหมนะครับ นี่นะครับ จะให้อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันประหยัดไฟนะครับ มันประหยัดไฟมันกินไฟแค่แอมป์กว่าเองนะครับสามแรง ตอนวิ่งตัวเปล่านี่นะครับ ขายเฉพาะมอเตอร์ก่อนนะครับ ถ้าใครอยากได้ตัวนี้ด้วย ก็สั่งเป็นชุดก็ได้นะครับ นี่นะครับ สั่งหมุนซ้ายขวาได้เลยนะครับ ตัวนี้หมุนไปทางนู้นใช่ไหมครับ เดี๋ยวบิดอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมอเตอร์จะกลับด้านแล้วครับ ชึก นะครับ อันนี้จะมีแค่สองอันนะครับ ตัว control มีตัวปรับซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัว ตัวปรับ speed นะครับ ตัวนี้จะเหมือนตัวเร่งหรี่เสียงของเรานะครับ อย่าให้ช้าให้เร็วนะครับ ตัวนี้ผมวัดกระแสให้ลูกค้าด้วยนะครับ กระแสดึงจากไฟบ้านเราเนี่ยแค่แอมป์เองนะครับหนึ่งแอมป์กว่า นะครับ เอาช้าเอาเร็วได้หมด เสถียรนะครับ หนึ่งคือประหยัดไฟสองมอเตอร์หมุนได้เสถียรนิ่งนะครับ มีกำลังเต็มที่นะครับ มอเตอร์มีความน่าเชื่อถือเป็นแบรนด์ของโตชิบ้านะครับ ญี่ปุ่น นะครับ ลองไปเช็คในราคาท้องตลาดได้เลยครับสามแรงถ้าเกรดดีๆนะครับ เกรดดีๆมิตซูโตชิบ้าพวกนี้ มันก็เกือบจะหมื่นแล้วนะครับ มอเตอร์ตอนนี้ถ้าทั่วไปเนี่ย มันเป็นขดลวดอลูมิเนียมหมดนะครับ นอกจากที่เป็นญี่ปุ่นแท้พวกนี้นะครับ จะเป็นขดลวดทองแดงนะครับ นี่นะครับ ถ่าย test ให้ลูกค้าดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ